หลวงปู่โง่น โสรโย วัดพระพุทธบาทเขารวก หลวงปู่โง่น โสรโย เกิดเมื่อวันที่ 29 เมษายน 2447 ณ แพกลางแม่น้ำปิง จังหวัดกำแพงเพชร บิดาเป็นหัวหน้ากองเกวียน รับจ้างลากซุงจากป่าสู่ท่าน้ำ เมื่ออายุไม่ถึง10 ปี บิดามารดาเสียชีวิต ท่านจึงเป็นกำพร้า ได้รับการอุปการะจากบิดาบุญธรรมชาวฝรั่งเศส ที่มีตำแหน่งเป็นเลขานุการของข้าหลวงใหญ่ประจำภาคพื้นเอเชีย ท่านพูดได้ถึง7 ภาษา อุปสมบทเมื่อพุทธศักราช 2482 ณ วัดศรีเทพประดิษฐาราม จังหวัดนครพนม ได้ออกธุดงค์ไปหลายพื้นที่ และมาอยู่จำพรรษาที่วัดพระพุทธบาทเขารวก อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ท่านสนใจศึกษาทางด้านวิปัสสนาและปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ได้นั่งวิปัสสนากรรมฐาน ชี้ตำแหน่งของหลักเมืองโบราณของเมืองพิจิตร ท่านละสังขารเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2542 รวมสิริอายุได้ 94 ปีเศษ